สวัสดีครับพี่น้องกับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับผม เบื้องหลังการถ่าย MV นะครับผมเพลงยืนหนึ่งเม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับผม cover โดยนะครับผมแซมชนะชัยนะครับผม
ซ้อมลำแคนเนาะซ้อมลำเนาะ
นี่นะครับผมฉากนะครับผมฉาก จะเป็น นางเอกนะครับผม
เนาะซ้อมลำไปเลยนะลำแล้วก็ได้มันไม่ได้ใช้เสียงอยู่แล้ว
ลำ เราฝากติดตามมันก็แล้วกันครับพี่น้องครับ
แล้วเดินออกมาอีกนิดนึง แปม โอเค อะไรก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เสียงอยู่แล้ว โอเคพร้อม3 2ไปเลยเข้าใกล้ๆกันหน่อยเนาะเวลาแล้วก็ไม่ใช่ตอนแรกๆก็ผ่านกันแล้วก็เริ่มเข้า เริ่ม
เข้าถึงตรงไหน
ใกล้อ่างเขาอะแต่ในความรู้สึกเราคือเราซ้อม โอเคนะ
เนี่ยไหนมันก็จะได้เตะอังกัน
เพียดีเลยพีเอดีไปหน่อยเนาะเลยพีเอดี
พ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อมานี่
เอาเลย พร้อมเลยนะ ไปเลย ซ้อมมาเลยซ้อมมาเลย ซ้อมมาเลยเอาเลยเลย ซ้อมมาเลย
อยากฟังและทาดุนแล้วบทนิทานสแลตอ และเป็นจังใดล่ะ
เดี๋ยวพี่อดีลงมาดูเห็นนะเดี๋ยวผมบอกทีหลัง
เป็นจังใด ล่ะพี่น้อง
มองเขาอย่างเดียวเอ๊ะเขาที่มองเขาอย่างเดียวเลย
รายการเพลงเริ่มต้นสนุกบอที่รอฟัง สมกับการรอคอยแน่บ่ลอ
มองเขา แบบว่ากูจะเอาให้ได้
ละขอมาเด้ออย่ามัวเศร้า แนวได้ดี อย่าถิ่มคอ
ไปรอบนึงนะไปรอบนึงนะมองเขาอย่างเดียวเลยนะกูจะเอาให้ได้
ลามา
สอบไปเลย
เอาสายลมเลยตามที่เพลงก่อน สายลม สายลมแล้วก็ ตามที่
เข้าใกล้เลย
สายลมแล้วก็ใจพัดอ้อมสาวหงทองมาร้องลำ
สายตาเจ้าชู้หน่อย
โยกย้ายไปเสิร์นเสิร์นอะไรวะโยกย้ายไปเสิร์นเสิร์นร้องลำเพลินเสียเสียงซอร้องเพลง
มองเขาอย่างเดียวมองยิ้มมองยิ้มอย่างเดียว
สิงหาละเสียงแค้นจากละเสียงซอ
พอดีมองยิ้มอย่างเดียว
เมื่อ
อีนางโอ้ยแข
อารมณ์มันยังไม่ได้อ่ะ
เอาแบบ feel จีบไหม
นี่จับเขาดีคนเดียวนะ นะดูตาเลยดูตาเนี่ยให้มองเขาตลอด ว่ามอง
เวลาการถ่ายทำครับตอนนี้ครับ
ไม่ทำผมแบบนี้ได้ไหม
กองถ่ายคุณภาพมาก พร้อม 3 2ไปเลย ยิ้มเข้าไปหาเขา ตาจะปือนะ เข้าไปหน่อยดิรับเสือเขาหน่อย อย่างนั้นแหละ
สายลมแล้วก็โชยพัดโต มาร้องลำเพลินโยกย้ายไปเซินเซินอะไรวะโยกย้ายไปเซินเซินร้องลำเพลินเกียร์เสียงสอร้องเพลงโคแคนลั่นสุมเสียง
อย่างนั้นแหละ
เลิศ
ละเสียงแคนเจ้าเอาละเสียงพ่อแอบมาหอหวย
สั่งได้ไหม
ต่อไป
ได้
ตาอมแอมนะไอ้ปอมแปมนะ ปอมแปมเนี่ยเขาหล่อจังวะไม่อยากใส่ตัว นะ เขารู้สึกอ่ะพอเห็นสายตาเขาแบบเขินอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอเค
เอ็ดดี้ไหนวะ เอ็ดดี้
ลูกมาแล้ว
เอ็ดดี้ พอผมบอกให้พี่ลงมา พี่ลงมาเขามองดูอย่างเดียวก่อนนะ
นั่งลงป้าป้านั่งลง
มองดูว่าเขาซ้อม
นั่งลงนั่งลง
มึงจะซ้อมอะไรจริงจังกันขนาดนี้
นั่งลงเลย
นะ
คือหมาแล้วมึงเนาะ
พี่ขึ้นไปก่อน สายตาปอมแปมนะ
กินแต่หน่อย
จริงแน่จริงแน่ครับลงแน่จริงแน่ มันก็แม่นบทอ้ายแม่นบท
คณะใดนี่รู้จริงกาว
พร้อม
คณะใดนี่
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ลมแล้วก็โชยพัดโต
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เลิศเลิศ
โยกย้ายไปเซินเซินอะไรวะโยกย้ายไปเซินเซินร้องลำเพลินเกียร์เสียงสอร้องเพลงพ่อแคนลั่นสุมเสียงสิ่งเอาละเสียงแคนเจ้าเอาละเสียงพ่อ
เอาไปก่อน ดันไปเลยดันทำอะไรได้เลยดันไปเลย ดันอย่างนั้นแหละ เอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่ ดันก็เข้าพยายามเข้าสู่ซ้ายขวาซ้ายขวา
พระเอก
สวยสวย
พี่จังมาล่ำมันพ่อแตก
คือว่ากัน
เดี๋ยวพี่เราอยู่นี้ก็ได้เราอยู่ชั้นนี้ก็ได้ โอเค พร้อม3 2ไป มองมองเลยมองตาเขาเขิน
สายลมแล้วก็โชยพัดโตสาวหงทอมาร้องลำเพลิน
เอ็ดดี้ลงมาเลย
โยกย้ายไปเซินเซินอะไรวะโยกย้ายไปเซินเซินร้องลำเพลินเกียร์เสียง
ตามขยับหนีพี่เอ็ดดี้หน่อย ลงมาดูเลยลงมา ลงมาเลย
แคนนั่นส่งเสียงซึ่งหาละเสียงแคนเจ้าต่อละเสียงเศร้าออกหัวผู้นางน้อย
หยุดพอ มอง เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆเลย เข้าเลย เข้าใกล้เลย โอเค cut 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 โอเค เข้าใกล้คือหมายความว่า ให้ไอ้คนนั้นน่ะไม่อิจฉาห่วงเพลงเนี้ยแต่เราไม่รู้ เราเข้าไปเลยจบ
ผัวไม่รู้ว่าผัวมา
เราไม่รู้ นะถ้าผมบอกเข้าใกล้แบบใกล้ชิดกันเลยเอาเลยอ่ะ
ศูนย์ไหนฟันวิวนะ ถ่ายเองกับเองพี่น้อง เลิศแห้งอีหลี
ก่อนจะถ่ายแจ้ง
นี่เลิศประเสริฐศรีสมซื่อ
ก่อนถ่ายแค่นี้
พอแค่นึงนะ แค่ต่อ
อย่าตดแตกใส่กันเด้อพระเอกกับนางเอกเด้อ
มาเลย
ลมละกะโชพัดซ้อนสาวหงทองออกมาร้องลำเพลินโยกย้ายไปสรรเสริญอารมณ์โยกย้ายไปสรรเสริญร้องลำเพลินเสียงแคนซอร้องเพลงคอแคนนั่นส่งเสียงซึ่งหาละเสียงแคนเจ้าต่อละเสียงเศร้า
เดี๋ยวนี้มาเลย เข้าใกล้เลย โอเค ดีอีกรอบหนึ่งดีมากดีมากดีมากอีกรอบหนึ่งนะ
ผัวมาแล้ว ผัวมาค่ะ
ว่าเอาผัวคนอื่นแต่แรกก็บ่เกิดแล้วเรื่อง
พร้อม สามสองไป มองตาเลย มองไปเลย
สายลมละกะโชพัดซ้อนสาวหงทองออกมาร้องลำเพลินโยกย้าย
เข้าใกล้เลย
ฉากนี้ไหม ฉากเดียว
โยกย้ายไปสรรเสริญร้องลำเพลินเสียเสียงซอ
ได้
เพลงคอแคนนั่นส่งเสียงซึ่งหาละเสียงแคนเจ้าต่อละเสียงเศร้า
เบื้องหลังการถ่ายทำครับตอนนี้ครับ
โอ้ย
ไปรอบหนึ่งนะพี่ดีดีมาก
เปิ้ลมาให้กำลังใจหมามีหน่อย
พร้อมนะครับ พร้อม
ไอ้เจ้าเหลืองบ่คือเว้ย
สามสองไป
สายลมละกะโชพัดซ้อนสาวหงทองออกมาร้องลำเพลิน
ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีกลงมาลงมา ลงมาอีก ลงมาอีก
โยกย้ายไปสรรเสริญอารวะโยกย้ายไปสรรเสริญร้องลำเพลิน
ลงมาอีก ลงมาอีก ลงมาอีกมอง ใกล้เลย ใกล้เลย
เพลงคอแคน
สายตามอง
เสียงซึ่งหาละเสียงแคนเจ้าต่อละเสียงซ้อ
พอพี่ที่มอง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  มองทำหน้าตาด้วย ทำหน้าตามองเขามอง ไม่พอใจกำปั้นกำมัดกำมัดกำมัด
สุด ศูนย์ไหมลูกพี่
กำมัด
แต่ว่าอย่าไปบอกเรากัดแขวกันเป็นพ่อ
กำมัดอย่างเงี้ย
กัดแขว
กำมัดแบบ
ยังก่อน
กัดแขวบ่ได้เรื่องบ่มีแขว
เออเอาอีกรอบหนึ่ง
ทีมงานนี่คือว่า
ว่า
อีกรอบหนึ่งพออยู่นี่
เป็นตาล่มสูงเริ่มกัดกันละ
แล้วบ่มีแขวไหม
มองเขามองเขามองผ่านกล้องเลยใช่มองผ่านกล้องมองเขาเลย มอง
โอ้พี่น้อง
จับเขาเลยจับเขา
แต่ว่าอย่าไปบอกเรากัดแขวกันเป็น
คนเมียน้ำพระเอกขนาดนี้
กำมัด ตรงมัดระวังอกนะหน้าอกนะไป
พี่น้องคะ
สำหรับฉากนี้ไว้สำหรับครับพี่น้องครับ
แล้ว พี่วันดีบอก อันเล่ากัดเขียวพี่น้องเด้อ
ใช่อย่างนี้เออเอาไหม
พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเพื่อนเดี๋ยวเจอกันคลิป
มองเขา
ฉากหน้าพอกันไหมครับ
ต่อไปนะคะ